แหม กีดกันนะเราอ่ะ มีความรู้สึกยังไงกับ เต่าทะเลบ้างครับ อยากรู้ว่าเขาก็ไปช่วยเต่าทะเลเหมือนกันใช่ไหมฮะอ่า รักเต่าทะเลไหม แล้วถึงไหนแล้วกับเต่าทะเลนะครับ
ถึงไหนหมายถึงว่าเอ่อ
บ่อที่เขาสร้างบ่อที่เขาสร้างอ่าใช่
บอก สร้างถึงไหนแล้ว สร้างบ่อไปถึงไหนแล้วครับ
อัปอัปเดตหน่อยค่ะ
ถามพี่ใช่ไหมล่ะก็พี่ตอบแล้ว
ไม่ถามณิชาครับ
ไม่ใช่
ก็ เอิ่ม ได้ยินว่าไปไปช่วยแล้วก็ไปมอบเงินแล้วก็ไปสร้างให้สมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อ๋อมันสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
เอาเว้ย
มันสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆแล้ว ใจแข็งนะ นะอันนี้ เอ เอส Live เอ เอส Live
ครับสื่อสื่อทุกช่องทางนะครับครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเก็บบันทึกภาพนะครับผมนี่คือบรรยากาศของการต่อสัมภาษณ์สื่อของเราวันนี้
ครับ ใช่ ใช่ครับเรามาจากวันบันเทิงครับวันบันเทิงวันบันเทิง
ใช่ครับผมบันเทิงนะครับผม
ครับอ่า
แป๊บหนึ่งนะ มึงไม่ได้รู้กันแค่สองคน
ไม่มีใครรู้ไม่ใช่
ใช่
มันก็แค่เอาน้ำมาให้มันผิดปกติตรงไหนวะ
เออ
เออ มีพี่เองหรือเปล่าที่วอกแวกอยู่คนเดียว
สัมภาษณ์เลย
ครับเอ่อ เมื่อวานเราได้ถามฝ่ายชายไปแล้วนะครับ
ครับผม เขาให้สัมภาษณ์ว่า จะใช้เวลาประมาณ อายุสี่สิบนะครับ สำหรับคุณนั้นคุณคิดว่านานไปหรือไม่ครับ
ผมขอบคุณมากนะครับที่แบบมา
เฮ้ยอะไรยังไม่ใช่
ไม่ใช่คิวพี่
ไม่ใช่
อ่ะ
ไอริสถามถามถาม
เอาคำถามกว้างๆก่อนนะกว้างๆก่อนนะ
เออว่างว่างว่าง
มีอะไรอยากจะพูดไหมครับ
มีค่ะคือเมื่อกี้ที่ทีมงานบอกมาคือไม่ให้หนูพูดบนเวทีไม่ใช่หรอคะ
อ้าวก็ไหนๆพูดแล้วก็พูดเลย
เออ
ครับใช่ไหมครับใช่ไหม
เออ
ไหนๆพูดแล้วก็พูดเลย
เออคุณคุณนอกบทอีกแล้ว อ่ะใครรีบกลับก่อนเลยนะครับ อ่า
ครับผมมองตา
มีความรู้สึกยังไงกับ
ถ้าไม่อยากไม่อยากคุยกับพวกเขาไม่ต้องนะเดี๋ยวพี่คุยเอง
เฮ้ย อ่ะถามถามต่อถามต่อ